ไม่น่าเชื่อว่าโรงเรียนเล็กๆที่ซุกตัวอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่แห่งนี้ จะกลายเป็นสถานศึกษาที่พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้ พากันนิยมส่งลูกมาเข้าเรียน ทั้งที่อาคารสถานที่ก็แสนจะกระทัดรัด อุปกรณ์หรือสื่อประกอบการศึกษา ก็หาได้เลิศล้ำกว่าใครๆเขา แต่เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อาจอยู่ที่กระบวนการจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆบกพร่องทางการเรียนรู้ได้มีทั้งพัฒนาการทางสังคม และมีทักษะการอ่านการเขียนภาษาอังกฤษ
เนื่องจากผู้ปกครองเนี่ยเขามาที่เราเนี่ย เขามาฝากฝังเขาบอกเขาเป็นที่พึ่งของเขาเป็นที่สุดท้ายละเพราะเขาไปที่อื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยรับเขา แล้วก็ไม่ค่อยมีโรงเรียนไหนที่จะ รับนักเรียนที่พิการเรียนร่วม เราเห็นว่าเด็กเหล่านี้จะถูกชี้ไปที่ภาษาไทย กับคณิตศาสตร์เป็นส่วนใหญ่ว่าเด็กเรียนรู้ช้านี่นะจะต้องฝึกซ่อมเสริมภาษาไทยกับวิชาคณิตศาสตร์ นอกนั้นก็เด็กสามารถทำได้ความจริงแล้วครับเด็กเรียนรู้ช้าเนี่ย เขาเป็นเด็กที่มีอาการผิดปกติทางสมองเล็กน้อยคือเขาเข้าสู่ปกติได้ถ้าเขาได้รับการกระตุ้นที่ดี ดังนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อที่จะพัฒนาให้เขาได้รับการ เรียกว่าอะไรเรียนรู้ในทางภาษาอังกฤษและมีทักษะมีการต่อยอดจากของเดิมได้ดีขึ้น
อย่างถ้าครูไก่ให้ตัวอย่างประโยคว่า อ่านที่อ่านว่าอะไรคะประโยคที่ครูไก่เขียนบนกระดาน อ่านว่าอะไรนะคะ I am a
นี่เองจึงเป็นที่มาที่ทำให้ครูสอนภาษาอังกฤษอย่างครูกาญจน์ณภัทรปัญญาโกลหรือครูไก่ใจดีของเด็กๆ ได้คิดนวัตกรรมเพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งสองด้าน คือ 1. พัฒนาการเรียนรู้ และ 2. มีทักษะทางด้านการใช้ภาษาอังกฤษ
ของเราเป็นโครงการพัฒนาแบบฝึกทักษะการอ่านและเขียนภาษาอังกฤษนะคะสำหรับเด็ก LD โดยใช้กิจกรรมตามหลักการวิเคราะห์งานย่อย หรือ Task analysis เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูที่เอาไปใช้ก็คุณครูก็คิดเองได้ว่าอ๋อเด็กคนนี้นะ เขาอ่อนนะ ในหนึ่งคำที่เราอยากให้เขารู้เนี่ยเราน่าจะแตกออกมาเป็นกี่กิจกรรมกี่แบบฝึก ตรงนี้คือการวิเคราะห์งานย่อย แต่ต้องสำคัญคือจากง่ายไปยาก แล้วโต๊ะตัวไหนมีลิ้นชัก แล้วโต๊ะนักเรียนในห้องเนี่ย มีลิ้นชักไหมคะ
โดยการมาจัดการสอนตามแผนวิเคราะห์งานย่อยกับเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้โดยเฉพาะ วันนี้พวกเขาได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกันอีกหลายคำเลยทีเดียว
เก่งมากเลย ขยะ ถังขยะภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ บิน เก่งมาก
ความเป็นครูไม่ได้จบอยู่ที่โรงเรียน หากแม้หมดเวลาจากการสอนในรั้วโรงเรียนแล้ว ครูกาญณภัทรยังติดตามพัฒนาการของศิษย์ตัวน้อยถึงที่บ้าน เพราะความร่วมมือกันระหว่างผู้ปกครองและครู จะมีผลสำคัญยิ่งต่อพัฒนาการของเด็กบกพร่อง
เมื่อก่อนนี่
ครับ
เขียนมาได้อ่านมาได้อะค่ะ
ครับ เมื่อก่อนนี้ยากนะ เขียนได้อ่านออกเนี่ยครับนะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ เหมือนคนละคนเลย <chuckles> ครับ
ก็รู้สึกดีใจอะเจ้า
ก็ดีใจนะครับที่ลูกมันอ่านออกเขียนได้เงี้ยครับนะโครงการแบบนี้ก็มัน
อยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปอะเจ้า
ครับ อยากจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ
พัฒนาการที่ดีขึ้นของลูกน้อย ส่งผลให้ความทุกข์ขมที่เคยตรอมตรมรุมเร้าของพ่อแม่ที่มีลูกพิการค่อยๆจางลง ด้วยตระหนักว่าหากวันหน้าไม่มีพ่อแม่อยู่ข้างๆ ลูกก็คงนำพาชีวิตรอด รอยยิ้มที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าที่เคยเปื้อนทุกข์นี้ไม่ใช่หรอกหรือ อาจถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ไม่อาจบังเกิดขึ้นมาได้เลย หากไม่มีครูสอนดีท่านนี้ กาญณภัทร ปัญญาโกล
มีชีวิตดีวันนี้เพราะครู และก็เพราะครูทำให้รู้สู้ไป สอนให้คิดเป็นเรียนเป็นฝันเป็น สอนเรื่องยากเย็นจนเห็นว่าง่าย